ยามลมโชยมา พาใจนวล
เปิดแล้วร้านแว่นตาดาราออปติก สาขาเฝ้าไร่ บริการตรวจวัดสายตาฟรีด้วยระบบคอมพิวเตอร์ โดยผู้เชี่ยวชาญเฉพาะทาง แม่นยำแก้ไขปัญหาตรงจุด พร้อมจำหน่ายแว่นตาทุกชนิด แว่นสายตา แว่นกรองแสง คอนแทคเลนส์ผู้ที่มีปัญหาด้านสายตา สายตาสั้น สายตายาว สายตาเอียง ฉลองเปิดร้านใหม่กรอบแว่นพร้อมเลนส์ลดราคาเหลือเพียง สี่ร้อยเก้าสิบ บาท ซื้อ หนึ่ง แถม หนึ่ง ยังไม่พอแว่นตาทุกยี่ห้อ ลดราคา ห้าสิบเปอร์เซ็นต์พร้อมรับประกัน หนึ่ง ปี ร้านแว่นตาดาราออปติกสาขาเฝ้าไร่ ตรงข้ามร้านลุ่งเรืองอินเตอร์ เปิดบริการทุกวันหรือโทร ศูนย์ หก สี่ เก้า หก เก้า สี่ เจ็ด เก้า ห้า
ยามลมโชยมา พาใจนวลกัน คิดถึงรักครั้งก่อนนั้นเคยรันจวนก่อนเราอยู่เคียงกันเคยสุขเคยเศร้า